สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ เค จี Solar ที่เราเลือกไปแล้วนะครับ จะมาติดโซล่าให้เรานะครับ ที่ผมจะติดอ่ะผมจะติดเป็นแบบไมโครอินเวอร์เตอร์ทั้งหมด ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ แต่เพราะว่าบ้านผมมาหันหน้าไปทางทิศใต้ อันนี้ท่านผู้ชมต้องเผื่อไว้เลยนะ อีกข้อมูลหนึ่งที่ผมเชื่อว่าช่วยท่านผู้ชมได้ คือทิศใต้เป็นทิศที่เราจะกินไฟจากพระอาทิตย์ได้เยอะที่สุดเหมือนรับแสงอ่ะแผงจะรับแสงได้ดีที่สุด นอกจากว่าหลังคาท่านผู้ชมจะเป็นหลังคาตรงนะ ถ้าหลังคาตรงเนี่ยสบายใจเลยหลังคาแบนน่ะถ้าบ้านท่านผู้ชมหันหน้าไปทางทิศใต้ เราจะต้องติดแผงโซล่าไว้ข้างบนนั้นเลย ถ้าสมมติคนขับรถมาก็จะเห็นแผงโซล่าหน้าบ้านเรานะ บางคนอาจจะมองว่าไม่สวยนะครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะ บางทีอ่ะเราก็ต้องมองในจุดที่แบบ โอ้แม่งโซล่าอยู่แผงข้างหน้าบ้านมันจะสวยเหรอพี่ เราต้องมองจุดไม่ดีให้เป็นจุดดีให้ได้ อย่างเช่น เท่กูติดเยอะเว้ย <laughs> กับอย่างที่สองนะครับ จากที่ตอนแรกบอกโอ้โหพี่ติดโซล่าหน้าบ้านมันจะสวยเหรอ ไม่เป็นไร ก็ไหนๆกูอยากติดให้มันหลังบ้านแหละ แต่มันเป็นทิศเหนือมันจะกินไฟได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องติดหน้าบ้านนะครับ เราเอาไฟประหยัดไว้ก่อน ก็มานั่งมองดูเออกูเลือกไม่ได้แล้วนี่หว่า ไม่เป็นไร ก็เท่ไปแล้วกัน เราก็ต้องมองโลกในแง่ดีนะครับ ทำไมผมถึงเลือกไมโครอินเวอร์เตอร์ compare กับ string ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกนะท่านผู้ชมลองไปศึกษากับโซล่ากับผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะ แต่เท่าที่ผมเลือกมาของผมเนี่ย ผมไม่ได้แค่ฟังนะ ผมมาตัดสินใจของผมเอง ตอนแรกเขาก็แนะนำ string ผม แต่ผมมาคิดว่า string จุดดีเลยนะ มันถูกกว่า แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่มีมานานแล้ว เขาอยู่มาได้นานขนาดนี้แสดงว่ามันต้องมีความเชื่อมั่น test มาเยอะแล้ว ยกตัวอย่างอาหารเสริมที่คนใช้กันเยอะที่สุดเนี่ยแล้วมีการวิจัยเยอะที่สุดคือครีเอตินกินไปทุกโอ้โหคนแม่งวิจัยกันมา สามสิบ ปีวิจัยเยอะมากนะมันเป็นอะไรที่มันก็ปลอดภัยผู้บริโภคมากขึ้น เพราะว่ามันมีการ test ตลอดเหมือนกันระบบ string มันมีการ test มานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือจุดดีทำไมผมถึงเลือกไมโครอินเวอร์เตอร์จุดเสียคือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่การใช้งานอะไรอาจจะต้องรอดูระยะยาวในอนาคตแต่ส่วนตัวผมผมมองว่าทั้งสองจุดมีจุดดีทั้งคู่ท่านผู้ชมไปเลือกใช้ตามที่ท่านผู้ชมเลือกที่ชอบเลยก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยแพงกว่า string นะแต่จุดดีของไมโครอินเวอร์เตอร์คือเขาไม่ได้ส่งไฟ ดี ซี เยอะๆเนี่ยลงมาข้างล่างแต่ถ้าท่านผู้ชมชอบ string จริงๆ มันมีจุดที่แก้ไขขึ้นมาให้เยอะแล้วมี Optimizer มีนู่นมีนี่ที่แก้ปัญหาของ string นะครับท่านผู้ชมลองไปปรึกษา เค จี Solar ดูก็ได้นะครับเขามีแนะนำดีมากเห็นพี่ที่ใส่เสื้อช็อปไหมที่หน้าหน้าแบบ Big Boss อะแล้วก็มีพี่ที่อยู่ขวามือเขาเป็นเหมือนแบบคนดูแลแล้วก็มีช่างเชื่อไหม work มากช่างมาเสร็จปั๊บเนี่ยผมมาถึงสาย สี่สิบห้า นาทีนะเขาเนี่ยขออนุญาตเข้าบ้านไปเช็คดูแล้วเขามีการบอกผมด้วยนะเนี่ยตามแบบมามันมีท่อตรงนี้ที่เขาวางแบบมาแต่เขาบอกว่าถ้าวางตรงนี้มันไม่สวยเขาขอย้ายให้เขาไปดู scope บ้านดูอะไรให้หมดเลยนะวิธีจะแอบตรงไหนถามว่าเป็นเพราะบ้านผมไหมผมว่าไม่ใช่เพราะตอนแรกเขามาเขายังไม่รู้เลยทำเราทำ YouTube เขาไม่รู้เป็นบ้านผมนะตอนแรกเขามาเขามาดูก่อนแล้วแล้วเขามาอ้าวพี่ฟานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราตัดเรื่องว่าเขาดูแลผมดีกว่าคนอื่นแน่นอนผมว่าเขาดูแลอย่างเงี้ยทุกคนจริงๆผมต้องติดไฟข้างบ้านเว้ยอันนี้ผมก็แปลกใจนะตอนแรกเขาจะเจาะข้างบ้านเลยคือตรงนี้เนี่ยเขาจะเจาะตรงนี้แล้วมันมีตู้ไฟตรงนี้มันดูไม่ค่อยสวยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอกผมก็ได้นะเขาเนี่ยทำตามแบบที่คนออกแบบทำไว้ได้เลยแต่เขามาถึงก่อนผมเขามาดูแล้วเขาว่าเออตรงนี้เดี๋ยวมันจะเห็นข้างบ้านมันไม่สวยเขาเลยมาดู พื้นที่ทั้งบ้านเลยนะก็ขอเข้าบ้านมาเช็คดูว่าตู้ไฟอยู่ตรงนี้เอายังไงดีจนท้ายที่สุดนะครับสี่สิบห้านาทีที่ผมมาสายอ่ะเขามาเจอตรงนี้เป็นจุดดีที่เอาไฟลงมาจากหลังคาแอบข้างบนที่มันมีขีดเห็นปะตรงแถวท่อแอร์จะมีขีดอยู่ไว้ตรงนั้นแล้วก็เอาเข้ามาใต้ฝ้าแล้วดึงขึ้นมาอันนี้คืออยู่ข้างบนฝ้านะแล้วก็มาเจาะเข้าตรงนี้เพื่อมาห้องไฟผมอันนี้ผมบอกจุดดีเลย เข้ามาห้องไฟผมเสร็จปั๊บแล้วเขาจะเอาตู้วางไว้ตรงนี้ตอนแรกที่ออกแบบมาเขาจะมีท่อประมาณเท่าแขนเนี่ยลงมาแล้วก็แยกตู้ตรงนี้แต่เขาก็มานั่งคิดดูว่าเออตรงเนี้ยมันมีเป็นเหล็กอย่างนี้อยู่แล้วเป็นรางอยู่แล้วเขาทำรางขึ้นมาใหม่ดีกว่าแล้วทำรางให้เราเลยแล้วก็ค่อยเอาวางตู้ไว้เพราะว่ามันจะได้เข้ากับอันนี้เขาเก็บความสวยความงามให้ในจุดพวกนี้ด้วยแล้วเขาเห็นว่าห้องนี้ไม่มีช่อง service เดี๋ยวก็จะเจาะช่อง service ตรงนี้เผื่อไว้อันนี้ผมว่ามันเป็นจุดที่เราเจอคนที่มาทำอะไรหลายๆอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้มองเรื่องความสำคัญเล็กๆน้อยๆแล้วเราต้องมานั่งบอกเขาอะแต่ผมว่าพอมาเจอแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่เอออย่างน้อยเขาคิดเลยเขาคิดเป็นเขาคิดให้อันนี้คือจุดดีเลยว่าผมชมเลยนะพนักงาน เค จี Solar เนี่ยทำงาน professional มากแล้วก็บอกทุกอย่างก่อนทำไม่ได้คิดเองเออเองอันนี้สำคัญนะท่านผู้ชมไม่ว่าท่านผู้ชมจะหาช่างรับเหมาช่างทำอะไรก็ตามเนี่ยบางทีอะเกิดขึ้นบ่อยมากเพื่อนผมทำบ้านอยู่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเพื่อเป็นการให้เกียรติเขาคือเขาทำบ้านอยู่อะช่างแม่งคิดเองส้มแม่ช่างรับเหมาทำบ้านอยู่ interior ของเขาอะนั่งแบบเอออย่างนี้อย่างนี้เออตรงนี้มันไม่ได้นี่วะแม่งคิดเองขึ้นมาเลยทำเองอย่างนี้เลยไม่ถามก่อนอย่างเช่นไฟอะเพื่อนกูจะเปลี่ยนสวิตช์นี่คือ interior ดีด้วยนะช่างเขาจะเปลี่ยนสวิตช์ไฟผมไม่รู้เขาจะเปลี่ยนตรงไหนที่เพื่อนเล่าให้ฟังเฉยนะสวิตช์เนี่ยสมมติย้ายมาอยู่เนี่ยมันแกะตรงนี้แล้วฮะแทนที่มันจะฝังเก็บอะไรไว้ฮะแม่งตีท่อ เออ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฝ้าตรงนี้คือไม่ตัดไปเลยอะไรเงี้ยมันแบบไม่คุยกันอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ผมว่าถ้าเราเจอบริษัทไหนเนี่ยหาที่อย่างน้อยช่างเขาบอกเราทุก step ถ่ายรูปโชว์ทุกอย่าง interior ผมเป็น interior ที่ดีมากถ่ายทุกอย่างอัปเดตทุกเรื่องเรื่องบางเรื่องไม่ต้องอัปเดตก็อัปเดตไอเนี่ย protect พื้นอัปเดตมาแล้วนะแต่ยังไม่ได้ protect บันไดอีกวันหนึ่งอัปเดตอีกผม protect บันไดแล้วนะครับผมแก้ตรงนี้ผมขอถอดตรงนี้นิดนึงผมจะตัดฝ้าตรงนี้บอกทุกอย่างถ่ายรูปโชว์ทุกอย่างผมว่าโอเคแล้ว เค จี Solar วันนี้ก็เหมือนกันอัปเดตผมทุกอย่างเลยก็ถือว่าดีมากนะก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นไงตอนนี้เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปผมมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูก็อย่าลืมว่าผมก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกันผมต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบ้านผมอยู่แล้วในราคาที่ดีนะครับผมเป็นคนเชื่ออย่างหนึ่งว่าของดีไม่จำเป็นจะต้องแพงแต่ของถูกไม่จำเป็นที่จะต้องแย่นึกออกไหมเราอย่าไปมองฝั่งเดียวว่าเฮ้ยหูพี่ของแพงมันต้องดีอ่ะเข้าใจแต่ของถูกมันต้องแย่ลงใช่ไหมไม่เราต้องเปลี่ยน mindset นั้นว่าของดีราคาแพงดีที่สุดบางทีเราอาจจะเจอของดีในราคาปานกลางที่ดีที่สุดก็ได้บางทีเราอาจจะเจอของถูกที่อาจจะดีไม่ได้ห่างกับของแพงมากแนะนำเลือกของจากหลายๆอย่างนะบางอย่างเราต้องเสียตังค์จริงๆเราก็ควรเสียบางอย่างเราดูแล้วเนี่ยเราเลือกจากความปลอดภัยประสบการณ์การเก็บงานแต่ในราคาที่ดีก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเลือกของที่ดีที่สุดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมติดที่นี่เสร็จนะครับผมเห็นว่าส้มกับเจมันทำงานให้ผมนานมันทำแบบทำตลอดเวลาอาจจะไม่ได้มีเวลาช่วงหลักแต่บางทีผมโทรไปมันก็ต้องทำอะไรเงี้ยแล้วก็ มีลูกสองคนด้วย ผมก็เลยคิดว่า อันนี้ทีมงานยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมโปรโมทตรงนี้เลย ว่าผมว่าผมจะติดโซล่าให้ที่บ้านส้มด้วยนะครับ
ให้เลย
ใช่
เลยเหรอ
ใช่
จริงจังปะเนี่ย
จริงก็ประมาณสัก หกเจ็ด กิโลวัตต์ก็กำลังดีกับบ้านหนึ่ง
เลยเหรอ
ใช่ ดีไหมท่านผู้ชม
มงลงแล้วล่ะ
เฮ้ยโอเคไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ เหมือนได้โบนัส
เป็นโบนัส
โบนัสระยะยาว
เป็นโบนัส
โหรักมาก รักเลยอ่ะ
ท่านผู้ชมตอนนี้บ้านเราก็เสร็จจะบอกเสร็จเรียบร้อยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังติดนู่นติดนี่กันอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดของเรามาแล้วขาดแค่สองอย่างคือตู้เกมสองตู้ นอกนั้นคือทั้งบ้านตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างครบแล้วนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูตอนนี้ผมเปิดแอร์นะครับ เรามีแอร์เก้าตัว แล้วเดี๋ยวเราจะติดแอร์ให้แม่บ้านด้วย แล้วไฟนะครับ บ้านผมไฟเยอะมาก เพราะว่าผมไปบอกตอนเขาติดไฟว่าผมต้องการมี chandelier สองอันอย่างเยอะดูจากหลอดไฟนะครับ แล้วก็ผมให้เขาทำไฟแบบเป็นไฟซ่อนเข้าไปอย่างนี้ จะมีไฟซ่อนตามฝ้าหลุมรางผ้าม่าน เตาผิง รวมทีวี รวมทุกอย่างที่ผมเปิดในบ้านผมนะท่านผู้ชมโซลาร์เซลล์ผมตอนกลางวันนะ กินไฟอยู่ ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ ผมติดทั้งหมด ยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะ ตอนนี้ผลิตได้ สิบแปดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ เราดึงมาจาก grid หรือว่าดึงมาจากองค์กรไฟฟ้า ห้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์เองต่อชั่วโมงนะครับ ถามว่าทำไมผมติด ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ แล้วเขาไม่ได้ผลิต ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ให้เราครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าพอเราติด ยี่สิบห้า กิโลวัตต์อะเรามี potential ที่จะผลิตได้ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ ก็คือของมันพร้อมที่จะผลิต ยี่สิบห้า แต่มันขึ้นอยู่กับแดดด้วย วันนี้แดดมันไม่ได้ร้อนมาก โอ้ยร้อนว่ะร้อน พูดเล่น นี่มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วตอนนี้มันประมาณเที่ยงนะครับโซลาร์เซลล์ผมมาอยู่หลังคาฝั่งใต้โซลาร์เซลล์ฝั่งใต้ยังกินไม่ได้เต็มเดี๋ยวพอพระอาทิตย์เริ่มบาสักบ่ายโมงบ่ายสองเราจะกินได้เต็มที่เพราะพระอาทิตย์จะอยู่เหมือนแบบเฉียงเข้ามาทางมุมใต้ของเราหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้โซลาร์เซลล์ที่เยอะขึ้นแต่การที่ผมใช้เป็นระบบ Enphase มันดีมากสมมุติแผงหนึ่งอ่ะกินไฟได้น้อยเพราะว่าโดนเมฆบังหรือว่าโดนต้นไม้บังหรือสกปรกหรืออะไรเงี้ยอันอื่นก็ยังกินได้เต็มที่อยู่นะมันแยกนะนี่คือสิ่งที่ดีกลางวันอ่ะผมไม่ซีเรียสเลยเรื่องเปิดไฟผมให้แบบผมยังบอกความรถผมเลยแบงค์มึงเข้ามาอยู่ข้างในเปิดแอร์เลยช่วยกูใช้โซลาร์เซลล์ด้วยใช้ไม่เคยคุ้มเลยตอนนี้เพราะว่ารู้สึกว่าแบบใช้ไม่ถึงอ่ะบอกตลอดอ่ะบอกแม่บ้านเงี้ยแม่บ้านเข้ามาอยู่ในบ้านเถอะขอร้องแม่บ้านผมก็ไม่ชอบเข้ามาด้วยนะแต่แม่บ้านผมบอกร้อนแต่แบบ เข้ามาอยู่ในบ้านเปิดแอร์ไว้กลางวันคือแทบจะไม่ต้องเสียตังค์เลยถ้าเราเปิดทั้งหลังตอนนี้เราเสียแค่ชั่วโมงละห้ากิโลวัตต์ห้าหน่วยเอง ห้าหน่วยกลางวันเพราะว่าผมเป็นมิเตอร์ ที โอ ยู ก็ตีผมไม่แน่ใจนะแต่ประมาณห้าบาทป่ะประมาณห้าบาทห้าบาทต่อชั่วโมงก็เท่าไหร่ยี่สิบห้าบาทซึ่งถามว่าบวกกันมันเยอะไหม เนี่ยมันก็เยอะแหละแต่ผมว่ายังดีกว่าเสียร้อยกว่าบาทต่อชั่วโมงอะเนี่ยเมษากำลังจะมาแล้วผมคิดในใจว่าแบบหน้าร้อนเหรอผมไม่กลัว นะเพราะผมทำหลายอย่างมากเพื่อให้บ้านเย็นบางทีอย่างเพื่อนผมเนี่ยเข้ามาถามผมว่าพี่พี่ติดโซลาร์เซลล์ต้องมานั่งแบบระวังไหมแบบบางทีใช้ไปนานๆมันจะดีไหมอันเนี้ยมันทำให้ผมสบายใจเพราะว่าผมติดจาก เค จี Solar เขามีรับประกันติดตั้งเนี่ยสามปีผม happy เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเขาเข้ามาเปลี่ยนอะไรให้ผมแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่คนชอบถามผมคือแล้วพี่ถ้าล้างล้างทำไงไม่ต้องห่วงครับเขาจะมีบำรุงรักษาแผงกับล้างแผงอ่ะสามปีปีละครั้งนะครับอย่าทำความสะอาดโซลาร์เซลล์เองอันตรายโคตรๆนะครับผมเคยขึ้นไปทีนึงนานละประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดอะเพื่อขึ้นไปแบบจะไปดูตอนนั้นที่เคยบอกว่าแมวอยู่ในใต้ฝ้าแล้วแบบจะไปขึ้นไปดูหลังคาผมเกือบลื่นมาทีนึงแล้วแบบ กูไม่ขึ้นอีกเลยผมว่าให้คนที่เป็นมืออาชีพขึ้นไปแผงคุณจะได้ไม่เสียด้วยนะครับอีกคำถามนี้คนถามบ่อยสุดก็คือแล้วถ้าสมมติผมซื้อบ้านมาใหม่หรือว่าหนูซื้อบ้านมาใหม่เนี่ยเรามาติดเงี้ยประกันบ้านอะหลุดไหมเอาจริงๆเลยนะส่วนมากจะหลุดผมไม่ได้พูดถึงทุกที่นะแต่อย่างบ้านผมพอผมขึ้นไปติดโซลาร์เซลล์ประกันหลังคาบ้านผมจะหลุดโครงการเขาจะไม่รับผิดชอบแล้วแต่ผมก็ติดอยู่ดีเพราะว่าผมว่าโซลาร์เซลล์มันสำคัญแต่สิ่งสำคัญเลยนะเราไม่ต้องห่วงเพราะทาง เค จี Solar เนี่ยเขารับประกันหลังคารั่วให้เราแทนถึงกี่ปีท่านผู้ชมสามปีเหมือนเดิมนะครับเนี่ยคนเนี้ยก็ติดโซลาร์เซลล์อยู่วันนี้
มีโซลาร์เซลล์อยู่
เนี่ยแผงเต็มหลังเลยนะครับ
ฮะ
แผง
โอ้
ไม่เนี่ยคนนี้ใช้พลังงานด้วยโซลาร์เซลล์
ไม่อยู่ที่นี่หัวร้อน
หัวร้อน นี่มัน The Matrix เลยนะผมเป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งนะเว้ยผมไม่รู้เป็นไรอะแต่มันเป็นแค่ผมเปล่าไม่รู้นะคอมเมนต์บอกผมด้วยนะสมมติเราต้องแบบใช้เงิน สามหมื่น ผมก็โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปนี่หรือว่าผมจะซื้อทีวีไป เจ็ดแปดหมื่นแสนนึงให้โอเคซื้อได้ แต่งรถได้แต่ค่าไฟมาโอ้ยสองหมื่นแม่งเอ้ยโลกกูจะแตกอะกูเป็นโรคจิตอันเนี้ยเพราะฉะนั้นอะผมต้องการให้ feeling ของค่าไฟที่ผมรู้สึกว่ามันถูกลงอ่ะมันดีทุกวันเนี้ยผมไม่ต้องเครียดถึงค่าไฟแต่ก่อนพอส้มบอกพี่เราต้องจ่ายค่าไฟโคตรเซ็งเลยทุกวันนี้ผมจะถามส้มตลอดว่าส้มค่าไฟมายังวะโอ้ยยังไม่มาอีกเหรอ อยากดูมากเพราะว่ามันทำให้มันสนุกมากในการดูว่าเฮ้ยเราประหยัดแน่นอนแล้วก็เขามีแอปแอปเขาดีมากนะแอปมันจะขึ้นอย่างเงี้ยแบบว่าตอนนี้เราผลิตอยู่เท่านี้เราใช้ไปเท่านี้อย่างเงี้ยมันจะมีวันหนึ่งอ่ะจำได้ป่ะคือกูใช้แอปดูว่าเดียมันกลับบ้านยัง เพราะว่าแบบปกติมันจะต้อง ศูนย์จุดสี่ อะไรเงี้ยมันจะมีไฟนิดๆหน่อยใช่ไหมสักแป๊บหนึ่งแบบมันมัน หนึ่งจุดเจ็ด วะ อยู่อยู่กลับบ้านยังเพราะว่ามันเปิดแอร์ไงเราจะดูได้
นี่ทำไงกลับมาไม่เปิดแอร์
แล้วก็ผมบอกให้ส้มกับเจมไปติดเหมือนกันคือส้มกับเจมหลังคาเขาติดแค่ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์มันต้องเปิดแอร์ทั้งวันเพราะลูกมันอยู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วมีแม่ที่อายุเยอะด้วยก็ต้องอยู่บ้านเงี้ยส้มติดมันก็ดีนะค่าไฟเดือนเก้าร้อยเองอีกคำถามนึงที่คนพูดถามผมก็คือพี่ติดโซลาร์เซลล์คุ้มเหรอถามจริงคุ้มไหมส่วนตัวผมเลยผมว่าคุ้มสมมติเราลงทุนไปเป็นเงินก้อนมันจะคุ้มภายในสองเดือนเป็นไปไม่ได้คราวนี้พอมันยืดเวลาไปสิ่งสำคัญเลยที่เราต้องคำนึงถึงคือเราจะต้องใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยนานไม่มีใครอยากใช้โซลาร์เซลล์ห้าปีหกปีเจ็ดปีแล้วต้องเปลี่ยนหรอกเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่า กูมีเวลาที่กูได้กินคุ้มมันนิดเดียว แล้วต้องลงทุนใหม่ทาง เค จี Solar เขาทำให้ผมรู้สึกดีในจุดนี้ เพราะว่าเขารับประกันประสิทธิภาพแผง ยี่สิบห้า ปี แล้วก็รับประกันอินเวอร์เตอร์ ยี่สิบห้า ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมสบายใจได้ว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยผมจะมีโซลาร์เซลล์ใช้ในประสิทธิภาพที่เหมาะสม และในประสิทธิภาพที่ดีอยู่ทำให้ผมเนี่ยประหยัดแน่นอน จริง ๆ แล้ว เค จี Solar เปิดมากี่ปีแล้วพี่
จริงๆ ปีนี้ก็เข้าปีที่ สามสิบเจ็ด แล้ว คือเราเริ่มแรกที่เป็นบริษัทวิศวกรรมงานระบบ
อ๋อ
ก็คือทำพวกระบบไฟฟ้าเครื่องกลในอาคาร
อันเนี้ยพอพอเป็นหัวสมองผมฟังเงี้ยผมชอบอย่างนะ คือในหัวผมก็จะคิดว่าอันเนี้ยดีนะ เพราะว่าเขาเริ่มจากทำพวกแบบระบบไฟฟ้ามาใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าหัวผมก็คิดพอเขามาติดโซลาร์เซลล์อะเราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องระบบทางเดินไฟฟ้าทุกอย่างเลย เพราะว่าประสบการณ์เขามีมานานไงของบริษัทที่ทำเกี่ยวกับไฟฟ้าฮะ
จริงๆมันจะมีอีกจุดหนึ่งที่หลายคนลืมมองข้ามไป ที่เมื่อกี้พี่พูดก็น่าสนใจมากเรื่องที่แฟนกลับมาแล้วเห็นเห็นเลยว่ากลับบ้านแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคือ
อ๋อใช่
อีก benefit หนึ่งของโซล่าเลยอะคือเวลาเราติดไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นการใช้ไฟของทางบ้าน
ใช่
และดังนั้นเนี่ยพอเราเห็นการใช้ไฟแล้วเนี่ยเราจะ conscious มากขึ้นในการใช้ไฟอะและในการที่เราแค่เห็นว่าเราใช้ไฟอะไรไปอะไรต่างๆอะมันจะทำให้เราประหยัดลงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
จริง ผมรู้นะ ในหัวเรารู้ แต่พอเราไม่เห็นภาพอะไรบางอย่างอะเราจะมันจะไม่อินอ่ะ
อืม
อย่างเช่นผมรู้ว่าเครื่องทำน้ำร้อนอ่ะ
อืม
มันเปลืองไฟ แต่ผมก็เออมันก็คงไม่ได้เปลืองขนาดนั้นหรอก ผมไปเปิดอ่างอะ
ใช่ เห็นเลยฮะ
อาบน้ำอะอ่างน้ำร้อนอ่ะ แล้วผมคิดว่าเฮ้ย ใครเปิดแอร์วะแม่งขึ้นมาแบบห้าหกกิโลวัตต์อ่ะ
ใช่
ผมงงแบบใครมาเปิดแอร์วะ ผมเดินหา ไม่มีเครื่องทำน้ำร้อนผมปิดเสร็จปั๊บลงมาเหลือ หนึ่งจุดเจ็ด อีกแล้ว
เนี่ยแหละ ใช่
มันกิน หกพัน วัตต์อะ
กินมากครับ
ผมเพิ่งรู้
ผมเห็นเลยพี่อาบน้ำกี่โมงอะ
เออ รู้เลย รู้เลย
<laughs> ผมเห็นเลย
แล้วก็แล้วก็มันจะมีแบบ คือบางทีเราซื้อของมา มันจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟเบอร์ ห้า กี่ดาวอะไรเงี้ย เราดูได้เลย ว่า หนึ่ง ดาวกับ สาม ดาวแตกต่างกันไหม มันแตกต่างมากเลยนะ ผมเพิ่งรู้นะ เบอร์ ห้า หนึ่ง ดาวกับเบอร์ ห้า สาม ดาวอะ
อืม
สามดาวประหยัดกันเยอะมากนะกล้ารับประกัน ยี่สิบห้า ปีเหมือนกันหมดทั่วโลก อันนี้คือเจ๋งจริงนะ
ใช่
บางทีอ่ะของบางอย่างเขาจะรับประกันแต่ละประเทศไม่เท่ากัน
ใช่
แบรนด์มันมีน้อยมากที่รับประกันทั่วโลกเหมือนกันเป๊ะ แสดงว่าเขาต้องมั่นใจอ่ะเขาถึงรับประกัน ยี่สิบห้า ปี
คือเขามั่นใจมาก เพราะว่าในการทดสอบการผลิตเขาเนี่ยเขาทดสอบการทำงานจริงล้านชั่วโมง
อ่า
อุปกรณ์เขาอันนั้นเขาเลยมั่นใจ แล้วจริงๆ ระบบ Enphase เนี่ยบางทีอาจจะมองว่าราคาสูงกว่าระบบทั่วไปใช่ป่ะครับ แต่พอเราบวกฟีเจอร์อื่นๆเข้าไปอ่ะเช่น rapid shutdown ใช่ไหมเช่นการที่มันต้องเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์เลย ตลอดอายุการใช้งาน ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ปีเนี่ยพอเรามาดูต้นทุนการลงทุนแล้วเนี่ยมันเผลอๆอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับในระยะยาว
ติดโซลาร์เซลล์อย่าไปคิดถึงมันมาก เรารู้ว่าเราติด เรารู้ว่าเราประหยัด แล้วเราสบายใจกับการใช้งานไปเลย เราจะอยู่ ยี่สิบห้า ปีนั้นนะอย่างสบายใจเลย ไม่ต้องไปคิดถึงค่าไฟ ไม่ต้องคิดถึงอะไรเลย เอาในมุมมองผมนะ มันเสียเงินก้อนไปก่อนตอนแรก แต่มันเป็นเงินก้อนที่เราได้ปันผลตั้งแต่เดือนแรก เรารู้สึกเลยว่าเราประหยัดได้เดือนแรกแล้ว อย่างแรก อย่างที่สองที่ผมตัดสินใจทำโซลาร์เซลล์กับ เค จี Solar เพราะว่าถ้ามันเป็นเงินก้อนนี้แล้วเรายังไม่ได้ไปใช้ติดโซลาร์ มันอาจจะไปใช้อย่างอื่น ซื้อของฟุ่มเฟือยมั่วซั่ว
อืม
แล้วมันก็คนเราอ่ะซื้อของที่มันไม่ได้ทำให้เราฟุ่มเฟือยซื้อยากมากเลยนะ แต่ถ้าเป็นรถเป็นอะไรอะซื้อโคตรเร็วเลย
จริง
รถที่ซื้อมาวันแรกแค่เข้าไปนั่งอ่ะสตาร์ททีนึงก็ราคาตกแล้วนะ นึกออกว่าแต่ซื้อง่าย แต่คือโซลาร์เซลล์อ่ะมันอาจจะไม่ได้ดูแฟนซีอะไรมาก แต่คือซื้อติดตั้งไปนะ ผมรู้สึกว่ามันประหยัดแล้วอะเชื่อผมเถอะมันทำให้สบายใจอยู่บ้านมีความสุขเพราะใช้ไฟเต็มที่ได้ อยากให้ใครมาก็เปิดเลย อยากใช้อ่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่อยากใช้ไฟอ่ะ
กลัวเสียดาย
เสียดาย แม่ ผมเป็นตลอดลูกน้องเข้ามาผมเปิดแอร์เลยเปิดแม่งสองสามตัวเลยแม่งกูรู้สึกว่าเมื่อวานกูใช้ไปแค่แบบสองกิโลวัตต์ทั้งวันน่ะ ไม่คุ้มเลยใช้เลยเปิดเนี่ยผมเปิด chandelier เปิดอะไรหมดเลย ที่ผมอธิบายไปนะคือในมุมมองผม แต่ท่านผู้ชมยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองติดต่อเขาไปดู แล้วก็ลองให้แค่เขาเข้ามา เพราะว่าแต่ละบ้านใช้ไฟไม่เหมือนกัน แต่ละบ้านวิธีการใช้ชีวิตในบ้านก็ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบเปลืองไฟตอนกลางวันเยอะมากเลย อันนี้โคตรแนะนำให้ติดโซล่าเลยนะ
ครับ
ประหยัดโคตรเร็วอ่ะอันนั้นอ่ะ แล้วก็บางคนอาจจะแค่อยากจะมีโซล่าเพื่อมาช่วยแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะผมอยากให้ท่านผู้ชมลองดูแล้วปรึกษาเขาดูแล้วบอกเขาไป แล้วเขาจะเลือกในสิ่งที่มันเหมาะสมกับเราที่สุด โดยที่เขายังคำนึงถึงผลประโยชน์ของเราด้วยเขาไม่ได้มองว่าจะทำแค่แบบเอาเงินเยอะที่สุดหรืออะไรเขามองเอาความเหมาะสมกับบ้านเรา แล้วก็พยายามหาจังหวะที่มันเหมาะสมกับเราที่สุดในการติดครับ ไม่ต้องคิดมากอ่ะผมติดแล้วคือผมสบายใจนะ มีปัญหาอะไรผมก็แค่ติดต่อ เค จี Solar เขามาดูแลให้ดูแลดีจริง
จริงๆผมก็มีทีมอยู่แหละที่คอยดูระบบทั้งหมดเลยว่ามีระบบไหนดับไหมมีระบบไหนมีปัญหาอะไรไหม
ก็คือถ้าสมมุติแบบผมแบบอยู่ดีๆมันมีปัญหาอยู่อะ เค จี Solar ติดต่อมาเองเลย
จริงผมก็จะเห็นก่อนผมก็อาจจะขอเวลาดูแป๊บนึงว่าเอ้ยมันเป็นปัญหาจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นแค่ error นิดหน่อยอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันเป็นปัญหาจริงๆผมก็ติดต่อมาให้ว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นมาครับเน็ตหลุดหรือเปล่าหรือว่าระบบมีปัญหาไหม breaker trip หรือเปล่าช่วยดูให้หน่อยอย่างเงี้ยครับเบื้องต้น
มีกี่สาขาครับ
ตอนนี้เราสาขาสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะครับแล้วเราก็มีสาขาที่เชียงใหม่ที่ชลบุรีแล้วก็ที่โคราชนะครับและเดี๋ยวจะลงไปภูเก็ตเร็วๆนี้
อ๋อโอเคก็ครบละ
ดังนั้นเราก็กำลังขยายสาขาและศูนย์บริการอยู่นะครับ
โอเค
แต่เราให้บริการทั่วประเทศนะครับ
เอาแล้วคนสนใจให้ทักไปที่ไหนครับ
ก็ติดต่อมาทาง ไลน์ ก็ได้ครับ แอท เค จี ขีด โซล่า ทักมาทางเพจไหนก็ได้ครับ Facebook ไอ จี TikTok ได้หมดเลยครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ